สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสู่ผู้สู่คน นำมาพ้อกันในตอนเช้ามื้อนี้ อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงแฮงบางหนึ่งนี่เนาะ ฟ้าดังพร้อม เตอพอจังฮ้อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฝนก็ตกลงมาชุ่มฉ่ำพี่น้องเอ้ย ใกล้ละ เดือน 6 ใกล้สิออกมาละ ฝนก็ตกลงมาเนาะ หน้าฝนใกล้สิเข้าหน้าฝนแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ฝนตกเช้า ทางสาวบุญก็เลยสิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกัน ประตูประต่างพู้น เพิ่นตั้งเรียบร้อย ทาสีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ทางช่างกำลังจอดเหล็กที่สิใส่บ่อนกำแพงนั่นแหละเนาะ ก่อนอื่นสิไปเลาะไปชมนำกัน ก็กราบขอบบุญขอบคุณไปทางเอื้อยอ้าย หรือว่าแม่เนาะ ที่ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทางครอบครัวสาวบุญที่ผ่านมา ก็ขอบุญขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คน ไปทาง FC ทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจมาโดยตลอดเนาะ ขอบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อย่าเจ็บอย่าจนเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ให้บุญค้ำนำสู่ บุญค้ำนำส่งเด้อ ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือสาวบุญเนาะ โอเค พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิหันกล้องกลับไปให้ทางพี่ทางน้องได้เบิ่งนำกัน ฝนตกมื้อเช้านี้พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ ฝนตก ฝนตก พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บรรยากาศพี่ ฝนตกในตอนเช้า โอ้ นี่ มันคืนมาแล้ว ตะกี้มันตาย คืนมื้อนี้ป่งดอกเลย อันนี้ก็ได้ มันแดดแฮง หมาดเบิดเบิ่งนี่ หกอันนี้ก็ได้ ฮ้อนแฮง หดน้ำหลายเพิ่นแฮงหมาดเข้า โอ้ ฝนตก ฝนตก พี่น้องเอ้ย ผู้ พี่น้องเอ้ย นี่เด้ เรียบร้อย เรียบร้อย พี่น้องเอ้ย ฝนตกลงมาแล้ว ฝนตกลงมาใส่มันก็ไหลเบิด น้ำหงเบิดเลย นี่ฮั้วสำเร็จไปแล้ว นี่กำแพง น้องเอ้ย ที่แหละฝนตกมา น้ำทางใดก็ไหลเข้ามา ดินอันนี้มันเหลือ เดี๋ยวเพิ่นสิเก็บซ่อนไว้เนาะ ที่แหละพี่น้องเอ้ย ฝนตกมา โอ้ คันฝนบ่ຕົກກໍໄຄແນ່ ไปฝนตกแล้วใส่ก็มาเบิดน้ำก็ได้ เด้ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิซื้อท่อมาใส่อีกตัวหน้าเฮือนของสาวบุญเนาะ สิแหละ บัดฝนตกมา บัดฝนบ่ตกผู้ใดก็บ่อยากควัดเนาะท่อ สิได้ ตอนนี้ทางนั่นเรากำลังจอดเหล็กสิมาใส่นี่นะ โอ้ นี่เด้ เพิ่นจอดเนาะ เราดวงเราจอดนั่นแบบนี้ เราบ่ได้เอานั่นเจาะ เราบ่ได้เจาะน็อตใส่ เราจอดเหล็กบ่วงเอา ใส่แล้วก็สิทาสีลำอีกบัดนี้ ฝนตก ทางเบิ่งสิไปเลาะเบิ่งทางหลังก่อน เรียบร้อยแล้วประตูก็ได้ มอนปิดก็ได้นี่ เรียบร้อยเพิ่นก็คักปานยัง เอาบาด มันสิเข้าประตูค่อยเปิดค่อยไขเด้นี่ เพิ่นก็มีอยู่กันล่มเพิ่นก็ได้เห็นดิ เพิ่นจอดใส่หม่องนี้แหละนี่ นี่แล้วก็เฮ็ดจอดลงจนฮอดขี้ดินนี่เห็นบ่ นี่มีน็อตจับอีก เฮ็ดโอ้ นี่มาคิ่งตีนมาคิ่งแล้วก็ใส่ ซื้อมาใส่สี่อัน คักได้เราเฮ็ดก็ได้สีมือเราก็บ่ธรรมดา โอ้ ฝนตกมื้อเช้าแฮงแฮงลมหน่อยหนึ่งดีที่ลมบ่แฮง นี่นะ เบิ่งทางน้ำไหลกะ เบิ่งสิย่างเลาะ อ๋อ <laughs> ป้าเราเฮ็ดหัวตันมัดไว้ย้านงัวเข้า ว่าสิเอาขี้ดินเข้ามาใส่หม้องนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันฝนตกแล้วก็แนวนี้ คันฝนบ่ตกไคแน่ นี่ น้ำมันท่วมทั้งพี่บัดนี้ จักสิเฮ็ดจั่งใด ไหลลงมานี้ ฮูน้ำนี่ก็ ໃຫ້ເພິ່ນມານີ້ອີກ ໃຫ້ເພິ່ນເຮັດທາງແລ້ວກ່ອນ ຊິເອົາຂີ້ດິນມາເຂົ້ານີ້ໃໝ່ ເພິ່ນເຮັດຫົນທາງຮຽບຮ້ອຍກ່ອນ. ວ້າ ຂີ້ດິນຕິດຕີນແທ້ ຄືບໍ່ແມ່ນຂີ້ດິນແດງນະ. ເຮົາຊິໃຫ້ພໍ່ຊົກໄຊມາສາບກ່ອນ ໝ່ອງນີ້ກໍໄດ້. ປະຕູປະຕ່າງຮຽບຮ້ອຍ ກອງຊາຍກໍຊິຕ້ອມມ້ຽນແຫຼະ ຕ້ອມມ້ຽນ. ໂອ້ ພີ່ ວ່າຊິເທກັນເປື້ອນໝ່ອງນີ້ແນ່ ແຮ່ມັນເບິດລະ ໄປຊື້ເອົາເປັນກະສອບ ເຂົາຊິຂາຍບໍ່ ຊື້ມາຫຼາຍແລ້ວ ຍັງ ດຽວເຮົາຊິເທກັນເປື້ອນບ່ອນນີ້ ໃສ່ລາວເກອັນນີ້ອອກໄປນາ ນີ້ບ່ອນຈູດຂີ້ເຫຍື້ອລາວ. ມາ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາບໄດ້ຫົນທາງ ຫອມເຮືອນ. ເບິ່ງໝາກພິກໝາກເຂືອແລ້ວກັນ. ຕົ້ນໝາກພິກປ້າ ມັນແດດຫຼາຍ ມາດເບິດ ຜູ້ຜັກຫອມລາວຕາຍຈົນເບິດເລີຍ. ຜັກອີ່ຕູ່ ຫວງໄຄ ຜັກບົ່ວ ໝາກພິກ ໂອ້ຍ ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນແດດແຮງ. ຕົກລົງມາຊິໄດ້ຊຸ່ມເຢັນ ຄົນຊິໄດ້ບໍ່ເມື່ອຍ. ນີ້ ສອບນີ້ກໍໄວ້ອັນນັ້ນ ເດ້ ສັງກະສີນີ້ກໍໃຫ້ລາວອອກໄປນາເຮັດຄອກງົວ. ຊິເລາະເບິ່ງແຄມເຮືອນແຄມຊານພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮົກເຮືອແດ່ຈັກໜ້ອຍ. ຮົກແລ້ວຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ຈັກແມ່ນຫຍັງເປັນຫຍັງ ຊິຖິ້ມກໍເສຍດາຍ ຊິບາຍກໍຊິຂີ້ດຽດ. ໂອ້ <laughs> ຢາງລົດໄຖເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຕົວນີ້ກໍກອງຢູ່ພີ້ນະ ວ່າເຮົາປ່ຽນຢາງໃໝ່. ປີນີ້ ອັນນີ້ກະອັກເພິ່ນເຮັດອິ້ວຝ້າຍແຕ່ຄາວແມ່ເພິ່ນແຕ່ກີ້ ຕ່ຳຫູກມານະພີ່ນ້ອງ ຕ່ຳເຮັດຜ້າເຮັດແພ. ມູນມັງພໍ່ລາວເຮັດຕັ້ງແຕ່ທາງສາວບຸນຍັງນ້ອຍ.
ผ้ากันเปื้อนเนาะ บ่ได้ซักไว้กัน เพื่ออยากขายเครื่องขายของ มีผ้ากันเปื้อนใส่ ฝนตกแฮงเนาะ อ่ะ บาดนี้ โอ้ เสียงเพิ่นเปิดเพลงอยู่ใกล้ๆ เฮือนใกล้กันนี่นะพี่น้อง นี่เฮือนหลังนี่ เฮาถ่ายคลิปถ่ายหยังก็มันก็บ่สะดวกปานใดเนาะ อ่ะ จั่งใดก็สิแหละ กำหอกกำแพงเฮา อ่ะ เดี๋ยวสิเข้าทางด้านในก่อน เฮาสิพาไปเลาะเบิ่งเทิงหัวเพิ่นเนาะ ว่าฟอกปานใด โอ้ โอ้ ตัว ที่กันเปื้อนนี่ออกมาจักแมตรหนึ่งนะ สิเลาะเบิ่งพี้ก่อน โห ว้า เข้าบ่ได้ เบิ่งเนี่ย ทางพี้ก็มันแดดมันนายพี่น้อง อันนี้ก็เฮือนครัวเนาะ โอ้ เทิงหัวเฮือน สิมาเบิ่งทางนี้เนาะ บ่ทันได้เปิดประตูดอก เครื่อง เพราะว่าเปิดแล้วย้านนั่น โอ้ นี่เด้ ลาวสิจอดเฮ็ดฮั้ว ลาวเฮ็ดแบบนี้เนาะ นี่ อ๋อ นี่เด้พี่น้อง ลาวเฮ็ด เด้ <laughs> เออ ลาวเฮ็ดส่ำนี้นี่ 10 เซนแล้วอะ นี่เด้ บ่าวดวงเนาะ นี่ ลาวจอดไว้นี่ แล้วลาวก็ตัดนิ้วมันใส่ โอ้ นี่เด้ ลาวเตรียมค่ามือเพิ่นล้านสองเพิ่นว่า ที่เพิ่นเฮ็ดนี่ให้เนาะ ฮั้วเฮาหั่นกะประตู ทีแรกลาวว่าล้านหนึ่ง พี่น้องเอ้ย กะอีตนลาวเนาะ เฮ็ดหลายมื้อ ลาวกะฝีมือกะดี ก็เลยให้ลาวล้านสอง อันนั้นกะตัวค่าเฮ็ดฮั้วนี่ก็ล้านสอง ที่ว่าลาวจอดแล้วลาวก็สิเอาไปใส่กำแพงเนาะ นี่แหละ <laughs> คนโสดเนาะ เฮ็ดผู้เดียวลาว นี่แหละ อ่ะ เดี๋ยวสิบัดมันนั่นจักหน่อย สิเอาโต๊ะเอาตั่งนี่ออกไปล้างไว้พี่น้องเอ้ย แก้ไข โอ้ย จั่งซี้แหละพี่น้อง บ่จักความสิเว้าสิว่า เฮ็ดเฮือนก่อนทางเนาะ เฮือนใกล้ทาง มันโลดมีแต่นะ เด้ สิเอาโต๊ะอันนี้ออกไปล้างไว้ แต่คราวตะกี้ขายเครื่องขายของ นี่ของลาวของจอดลาว ลาวตั้งไว้คักเด้ พู้นแหละ ลาวมาก็ 10 โมง 11 โมงลางเทื่อ ไว้พอซกใส่สาบ ทางนี้ก็บ่ทันได้สาบ น้องเอ้ย ผู้ ป้าด ຈັ່ງໃດກໍຊິຈົບຄລິບສ່ຳນີ້ຊະກ່ອນ เฮาก็ได้ ฝนตกแล้วก็ชุ่มฉ่ำพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าด เจ้า ທົ່ງນາ ຈັກມື້ກ່ອນຊິອອກໄປຢ້ຽມທາງທົ່ງນາ ທາງ <laughs> ນ້ອງເມນະ ໂອ້ ຢາກເມືອນຳ ຢາກມານຳເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຢາກມານຳແມ່ບຸນວ່າຊັ້ນ ກໍເລີຍວ່າ ໂອ້ ຢາກໃຫ້ນ້ອງມານຳຢູ່ອີ່ຕົນ ຢາກມາງົມປາຢູ່ໜອງວ່າຊັ້ນ ຢາກເມືອນຳວ່າຊັ້ນ. ໄວ້ມີໂອກາດກ່ອນຊິພານ້ອງມາ ຢາກມານຳ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ແນ່ນເນາະ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ຈົບພຽງເທົ່ານີ້ສາກ່ອນເດີເນາະ ອຳລາພາຈາກໄປກ່ອນພຸ້ນ. ທີ່ເພິ່ນຈອດ ເພິ່ນກໍຊິມາໃສ່ທາງກຳແພງແຫຼະ ອັນນີ້ຮົ້ວກໍສຳເລັດໄປແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາສີຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ໂອເຄ ສຳລັບຄລິບນີ້ອຳລາພາຈາກໄປແລ້ວ ຂອບຄຸນຂອບຄຸນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ທີ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈມາໂດຍຕະຫຼອດ. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນເອື້ອຍ ອ້າຍ ແມ່ ພໍ່ເນາະ ທີ່ຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ອຍເຫຼືອເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ບຸນຄ້ຳນຳສູ່ ບຸນຄ້ຳນຳສົ່ງ. ກໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນນັ້ນແຫຼະ. ໄປແລ້ວ ສຳບາຍດີ.